ตัวแปรนี้ มหาหนึ่ง คือตัวที่เราได้จากการกด save เมื่อกี้ใช่ไหมครับ วิธีการคือเราไปตรงนี้นะ เราไปที่ transform compute นะครับ เราตั้งชื่อใหม่ ผมตั้งเองนะ เป็น p มหาหนึ่ง p มาจาก p value มหาหนึ่งมาจาก Mahalanobis ครั้งที่หนึ่งนะครับ สูตรเป็นแบบนี้ หนึ่งลบ cdf chisq วงเล็บเปิดปิด นะครับ จากนั้นในวงเล็บเนี่ยตัวแรกคือเอาตัวแปร Mahalanobis distance เมื่อกี้ที่ได้มาใส่เข้าไป แล้วก็คอมมา คอมมาตัวนี้ตามด้วยจำนวนตัวแปร x ตัวแปรต้นมีกี่ตัว สาม ตัว ใส่เลขสามเข้าไปแบบนี้ อ่ะ อันนี้มีเป็นครั้งแรกก็ใส่เป็นเลขหนึ่งตามชื่อตัวแปร กดโอเคปั๊บ จะออก p อันนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราไปที่ variable view แล้วก็ไปเลือกให้ decimal เป็น สี่ ต้องการทศนิยม สี่ ตำแหน่งนะครับ กลับมาที่ data view ไปที่ p มหาหนึ่ง คลิกขวาเลือก sort ascending เรียงจากน้อยไปมาก แล้วเช็คว่ามีตรงไหนไหม ที่ค่า p value ของ Mahalanobis distance นั้น น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง